สวัสดีค่ะหยีโบวี่คิมนะคะ วันนี้มีมาตอบคำถามน้องคนนึงน้องทักมาถามนะคะว่าพี่คะกลัวว่าถ้าเปลี่ยนครีมมาใช้แล้วเนี่ยกลัวว่าน่าจะเป็นผดเป็นผื่นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา กลัวว่าจะมีอาการแพ้ครีมขึ้นมาค่ะอันนี้เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนนะคะว่าก่อนการเปลี่ยนครีมทุกครั้งนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้หนูใช้ครีมประเภทไหนมา แต่ว่าถ้าหนูจะมาใช้โบวี่คิมนะคะ พี่หยีแนะนำให้หนูต้องพักหน้าก่อนนะคะ การพักหน้าของหนูเนี่ยหนูจะควรใช้เวลา 3-4 วัน หรือว่าถ้าหนูคิดว่าหนูเป็นคนผิวแพ้ง่าย พี่หยีแนะนำให้หนูพักหน้าประมาณ 7 วันนะคะ การพักหน้านี่ง่าย ๆ เลย เราก็ใช้สบู่ที่มีความอ่อนโยนต่อผิวนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ผิวแห้ง แล้วก็ใช้วิธีการทาเจลว่านที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์หรือจะเป็นการพักหน้าง่ายๆเลย ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่ก็ลงทุนนั่นแหละแต่ว่าแค่ 5 บาท ก็คือการพอกหน้าด้วยไข่ขาวนะคะ หนูทำไปเลยนะคะ พอกทุกวันล้างสารอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก่อนการเปลี่ยนครีม ถ้าหนูสั่งวันนี้หนูโอนวันนี้พี่หยีส่งให้วันนี้กว่าจะถึงหนูก็ประมาณ 3 วันหนูก็พักหน้าได้ 3 วันแล้ว อีกวันนึงอดใจไว้นะคะ แล้วก็ค่อยมาใช้วันที่ 4 ก็ได้ รับรองค่ะว่าลูกค้าที่พี่หยีดูแลนะคะ ถ้าทำตามที่พี่หยีบอกมีการพักหน้าก่อนเปลี่ยนครีม ไม่มีผดไม่มีผื่นไม่มีอาการแพ้แน่นอน ถ้าหนูมีอาการแพ้นะคะ หนูพักหน้าแล้วนะ หนูใช้วันนี้ปุ๊บหนูมีอาการแพ้ส่งครีมกลับมาให้พี่หยีได้เลยพี่หยีคืนเงินให้หนูเต็มเลยนะคะ ก็ยังไงก็ใครที่สนใจจะลองเปลี่ยนครีมนะ ก็เอาเทคนิคการพักหน้าเนี่ยไปใช้ได้เลยนะคะหยีบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนครีมของเราไม่ว่าเราจะใช้เปลี่ยนไปใช้ครีมอะไร สิ่งที่เราควรทำก็คือการพักหน้านะคะ รับรองว่าผิวสวยปังแน่นอนจ้า